อันนี้ศิลปะนะครับเอ้ยพละศึกษา ศิลปะโอ้หลากหลายสาขานะครับครับมีแต่คนสวยครับ ครับ เป็นไงบ้างวันนี้ครับ
อร่อยค่ะ
อะไรอร่อยครับ
อร่อยทุกอย่างเลยสนุกด้วย
โอเค
ได้เห็นอะไรแปลกๆ
<laughs> เช่น จริงอ่ะ
ได้เห็นคนแปลกๆเนี่ยคนเนี้ย
คนไหน คนนี้มาด้วยใครอะคนนี้
คนนี้ก็มาเนาะเป็นไงบ้างคะ
คนนี้มา คนนี้มา
วันนี้มาในคอนเซปต์อะไรคะ
เนี่ยเสร็จครับ
วันนี้คอนเซปต์อะไรคะ
ผมก็ไม่รู้เสร็จเองครับบ้านไม่มีวันหยุดครับ
อ๋อแต่คนนี้ค่ะ
นี่
คนนี้มาพรุ่งนี้วันอะไรคะ
พรุ่งนี้วันเสาร์ครับ
วันเสาร์ต้องวันอะไรเป็นวันอะไรคะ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 
วัน
วันเด็กวันเด็กค่ะคอนเซปต์วันเด็กค่ะ
อ๋อ นึกว่าโดนสวมเขา นึกว่าขอโทษนะนึกว่าโดนสวมเขา อ๋อนี่หลากหลายสาระครับพอมาทีมกุมารทองนะครับ ในกุมารทองนี่หนึ่งนั้นกลับไปครับปกติเป็นสาวสำน้อยตอนนี้เป็นสาวสำใหญ่เลยครับ ตอนนี้เริ่มโตแล้วครับ เริ่มโตแล้วครับ แต่นี่ห้ามใหญ่แล้วครับ ตอนนี้เป็นสาวอย่างเดียว
พรุ่งนี้วันเด็กค่ะพรุ่งนี้วันเด็ก
อันเด็กครับ โอเคตอนนี้มาทีมอะไรครับทีมอะไรครับ
คะ
ทีมอะไรครับ ทีมอะไรครับ
ย้อนวัยค่ะ
ด้านไป
ย้อนวัยหาเวลา
กุมารแดงหรือกุมารทอง
พรุ่งนี้วันเด็กไงฮะ
โอเคครับ
ฉลองวันเด็กค่ะ